เป็นร้านหม่าล่าที่ผมได้ไปลองและชอบมาก ความเผ็ดไม่ต้องเยอะแต่ความแซ่บนี่เต็มสิบ พอพูดถึงหม่าล่าเนี่ยหลายคนคงจะนึกว่ามันจะต้องเผ็ดร้อน แต่ไม่ใช่กับร้านนี้นะ หม่าล่าริมทาง บอกเลยร้านนี้เนี่ยเขามีทีเด็ดที่ไม่เหมือนใคร เพราะเขามีซอสหม่าล่าผลไม้ที่เป็นจุดขาย เป็นสูตรดั้งเดิมแบบไม่เผ็ดอะ แต่ปรุงจากผลไม้แท้ๆ ได้รสเปรี้ยวอมหวานแล้วหอมเครื่องเทศกำลังดี กินเพลินมากแถมเริ่มต้นแค่ไม้ละ 10 บาทเอง ส่วนอันนี้เป็นปลาเผาสูตรลับจากกวางซี อันนี้เนี่ยคือห้ามพลาดเลย เป็นเนื้อปลาสดๆที่ย่างจนหนังกรอบ ราดด้วยซอสปลาย่างที่เข้มข้น ที่สืบทอดสูตรลับตรงจากมณฑลกวางซีเลยนะ บอกเลยว่าแค่คำแรกเนี่ยก็ติดใจแล้ว หรือใครที่อยากจะซดอะไรร้อนๆเนี่ยก็ต้องหม้อไฟซุปเปรี้ยว น้ำซุปเขาเนี่ยเปรี้ยวแซ่บถึงใจมาก กินตัดเลี่ยนได้ดีเลย ใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักสดๆลงไปได้เลยแบบเต็มๆ อีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ไม่ค่อยเจอที่ไหนเป็นไส้เป็ดสุดฟิน มันกรุบๆปรุงรสกลมกล่อมมาก แล้วบรรยากาศร้านเนี่ยนั่งชิลได้ยาวๆเลยอ่ะ มีทั้งโซนในร้านแล้วก็นอกร้าน จะมากับแก๊งเพื่อนหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็ดี ร้านเขาเนี่ยมีจอใหญ่ๆให้ดูหนังเพลินๆระหว่างกินด้วยนะ และที่นี่เนี่ยเขามีโซนลาบูบูให้ด้วย ใครที่แบบเป็นสายชิลอยากนั่งให้เขายาวๆ อยากเปิดประสบการณ์ใหม่กับหม่าล่ารสชาติแบบไม่ซ้ำใครต้องมาลอง ร้านเขาเนี่ยอยู่บางพลีซอยมัณฑนาสมุทรปราการเลยครับ เปิดตั้งแต่ 4 โมงนั่งกินได้ยาวๆถึงตี 2 เลย
ร้านนี้อร่อยมากนะครับ ใครที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาทานได้